สวัสดีครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการตั่วเฮียไรครับผม
อ่าวันนี้เป็นตัวเฮียอะไรครับเฮีย
วันนี้เราเปลี่ยนมาทาง art toy กันบ้าง
อืม
ก็จะมาเปิดแบบเรียกว่าเปิดไวๆมาป้ายยาคุณผู้ชมแล้วกันว่าเอ้ยมันก็มีตัวแบบนี้น่าโดนเท่ดีอะไรอย่างเงี้ย
อืม ตัวนี้ชื่ออะไรครับ
ตัวนี้ชื่อ Master Nine Eyes ซึ่งมาจากค่าย Pure Art ไอ้ค่ายเนี้ยมันก็จะทำพวกเกมพวกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
ตัวนี้เป็นตัวแรกที่เป็น art toy ของเฮียป่ะ
คือกูมีเล่นพวก Buy Box ที่เป็นมันก็เป็น art toy นะ Buy Box เออเล่นแบบตัวเล็กๆมาก่อนอยู่แล้ว
อืม
แต่เราไม่ได้มาถ่ายให้ดู เดี๋ยวอนาคตอาจจะมีเอาแบบ
อืม
Buy Box มาเปิดบ้าง แต่ตัวนี้ก็เรียกว่าเป็นแบบการ
อืม
การออกมาสู่ตัวที่มันใหญ่ขึ้น
อ่าอันนี้เข้าวงการอย่างเป็นทางการแล้วอย่างเงี้ย
อ่า ประมาณนั้น แล้วเดี๋ยวก็คงเรียกเพื่อนมาเรื่อยๆ
<laughs> นับหนึ่งแล้วครับผม
เออ โอเค ก็ไปดูกันดีกว่าครับกับสองตัวนี้ Master Nine Eyes ครับผม ไปครับ หืม ตั่วเฮียไร อ่ะ เดี๋ยวเริ่มจากตัวนี้ก่อนแล้วกัน ตัวนี้ชื่อว่ารุ่นซากุระ
อืม
เออ เมื่อกี้กูลืมอธิบายไอ้ตัวนี้ไป คือไอ้ Master Nine Eye มันจะเป็นตัวเหมือนแบบตัวหุ่นยนต์ หรือว่าอาจจะเป็นคนอ้วนๆอยู่ข้างในอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งเป็นมันจะออกแนวแบบ cyberpunk หน่อย อนาคต อนาคต เป็นแบบซามูไรจากอนาคตอะไรเงี้ย
อ๋อนี่คือเป็นหุ่นยนต์
เออ มันน่าจะเป็นอย่างนั้น เนี่ยอยากดูจากตรงแขนมันเงี้ย ก็จะเป็นแขนหุ่นยนต์ มันจะเป็นแบบแนว future อ่ะ
อ๋อ
เป็นแบบซามูไรจากอนาคตอะไรเงี้ย ซึ่งกูว่ามันก็ contrast ดีที่แบบมันเป็น cyberpunk แบบมันไม่ได้ใช้ปืนอะไรเงี้ย มันก็เอาแบบพวก tradition ของแบบดาบของอะไรอย่างงี้มา ก็เป็นดีไซน์ที่แบบเออเท่ก็เลยโดน
คือซื้อเพราะความ contrast เลย
ใช่ใช่ใช่พวก tradition อยู่แล้ว Leo of Sky โซบัน
อืม
อย่างงี้พอมันเป็นตัวนี้ก็เป็นซามูไรเหมือนกัน กูก็ชอบ
เอาจริงมึงแค่ซื้อมาแล้วก็หาเหตุผล support อะ
อ่ะก็ถูก
<laughs>
<laughs> กูเชื่อว่าหลายคนก็เป็นเหมือนกูแหละ นี่เอานะครับ คือตัวนี้มันก็จะไม่ต้องมาประกอบอะไรเยอะเหมือนกับเรซินที่เราเล่นกันใช่ไหมนี้
โอ้โหตัวใหญ่ว่ะ
เออใช้ได้
อันนี้คือดาบเหรอ
เออดาบดาบดาบ
แล้วทำไมให้ดาบมาเยอะจังเลยอะ
ก็มันมีต้องเสียบตรงด้านหลังของมันไงด้านด้านบนตัวแล้วก็ด้านแล้วมีถืออีกมีทั้งหมดหกดาบ
นี่แม่งเก่งกว่าโซโลอีก
อ่านี่
อ๋อนี่เป็นฐาน
โอ้แม่งโคตรหล่อ
โอ้โห
นี่ไง
อันนี้ตั้งบนฐานก็ได้
เออนี่มันก็จะ อืมเดี๋ยวหมุนให้กล้องดูรอบนึงก่อนเสียบดาบ
อืมคือจริงๆตรงเนี้ยมองไวๆก็คือ แม่งดูเหมือนหุ่นยนต์
อืมมันก็เป็นหุ่นยนต์แหละอย่างแขนดูตรงแขนเงี้ยก็เป็นแบบเหมือนแขนแขนเหล็กใช่ไหมเออ
แล้ว ใช่แล้วก็ตัวข้างในเนี่ย มันอ้วนว่ะ
เออมันอ้วนคือตาม story ของมันอ่ะมันบอกว่าศัตรูอ่ะจะแบบประมาทมันเพราะมันอ้วนแต่จริงๆมันเก่งมาก
โอ้โห
เอออันนี้คือ story ที่ค่ายเขาบอกนะ
เฮ้ยแล้วปกติมันใส่ชุดซากุระ
ไม่อันเนี้ยจริงๆอ่ะคือจริงๆไอ้ตัวเนี้ยมันจะมีแบบหลายสีเว้ยมีสีแดงสีเหลืองสีสีเหลืองไม่รู้ว่าสีแดงสีขาวสีดำอะไรเงี้ยแต่ว่าจะไม่ใช่แต่ว่าจะไม่ใช่ธีมแบบเลอะๆอย่างเงี้ยอันนี้เหมือนผ่านสงครามมานะมันก็จะเป็นธีมแบบสะอาดสะอาด
เออ อืม
cyber cyber หน่อยแต่อันเนี้ยที่โดนก็เพราะ
ข้างหลังนี่เป็นสนิมเลยนะเนี่ย
เออแต่อันนี้ที่โดนก็เพราะอย่างนี้แหละก็เพราะดีไซน์ที่มันเป็นแบบเหมือนผ่านสงครามอะรู้สึกว่าเท่
แต่เสื้อมันดูไม่ค่อยเลอะเลยนะ เดี๋ยวกูทำรอยให้เพิ่ม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องเลยนี่เดี๋ยวเราเสียบดาบเข้าไปนะครับเดี๋ยวขอแกะก่อน
Robot Des ครับ
เหรอวะเอ้ยอ่านงั้นจริงเหรอ
จริง
เชี่ยนี่มีความรู้ว่ะ
Des ครับนี่คืออะไรวะ Destruct Destruction ทำลายล้างอะไรอย่างงี้บอกไม่รู้
อ่าอ่าอ่า
อันนี้มันจะเป็น เอ่อทับศัพท์ภาษาอังกฤษ
อืมอ่าถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์ลงมาข้างล่างนะครับผม
คือดาบมันดูมีรอยเลือด
อืม ดาบก็เป็นแบบสนิมเป็นเลือดอะไรอย่างเงี้ยอันนี้มันธีมแบบ เลอะๆหน่อย
รองเท้าเท่ว่ะข้างหลังมันเหมือนมัชเมลโล่
เออเออมันไอไอตัวเนี้ยมันก็จะเล่นแบบเหมือนเล่นกับแฟชั่นนะ street fashion ใช่ไหมเออมันก็เลยมีความเท่ขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง
อ๋อ มันก็จะเป็น pop culture ยุคสมัยใหม่
อ่าเออใช่คำนี้เลยใช่ใช่ในเว็บมันเขียนแบบ pop culture gaming ไอ้เชี่ยแม่นว่ะโอ้โห
โอ้โห แน่นอนแน่นอน
เออใช่ค่ายนี้เหมือนทำพวก pop culture สุดยอดครับนี่แบบ
ถือว่ามีความรู้ครับผม
นี่ไม่ได้คุยกันมาก่อน
นี่พูดมั่วซั่ว
<laughs> เออ คือจริงๆอันนี้มันจะมีตัวไซส์หนึ่งต่อสิบสองซึ่งเป็นไซส์นี้แล้วก็มีหนึ่งต่อหกด้วยที่เป็นเรซิน
อืม อันนี้สูงประมาณกี่เซนนะ
นี่สูงประมาณสิบห้าถึงยี่สิบประมาณนี้ผมไม่ได้วัดเออคือถ้าหนึ่งต่อหกมันก็จะแบบตุ่มแต่เป็นเรซินซึ่งไปดูไปดูในอีกช่องได้
โอ้ โอเค อืม
เดี๋ยวขึ้นไว้แล้วกันตัวสีแดง
อันนี้เปลี่ยนเป็นเสียบรูกลางได้ปะ
ๆได้เสียบรูไหนก็ได้อันนี้คือแล้วแต่มึงเลย ทั้งหมดมันหก หกรู
โอ
ก็ custom ไป
้ แค่เนี้ย custom รู <laughs> อยากเสียบรูไหน
เออเออ custom ไปอยากเสียบรูไหน
กี่บาทนะ
ตัวนี้สี่พัน ถ้าจำไม่ผิดเออสี่พัน กวางซื้อให้
โอ้โห ให้เครดิตด้วย
<laughs>
อันนี้ถ้าเทียบกับงานเรซินในราคา สี่พัน
สี่พันได้อะไรอ่ะเดี๋ยวนี้ก็ได้ ดับเบิลยู ซี เอฟ
สี่พัน ได้หนวดขาวเลยนะ
Mega ดับเบิลยู ซี เอฟ
เออ
ซึ่งแบบ Art Toy ถ้าเทียบกับราคาเรซินกูว่า
อืม
ขนาดอะไรมันก็จะดูแพงกว่าแหละ
ใช่
เออแต่ว่ามันเหมือนมึงซื้องานลิขสิทธิ์ไง ใช่ไหมเพราะว่ามันเป็นแบบลิขสิทธิ์ของค่ายนั้นของ artist คนนั้นอย่างเรซินมันก็คือก๊อปตัวมาไม่ได้ต้องเสียค่าอะไรวะค่าครีเอทีฟค่าอะไรพวกนี้มากเท่าไหร่
อืม อืมเข้าใจ อืม พวกนี้มันก็จะเป็นแบบตัวตนของศิลปินเลย
ถ้าพูดถึงวัสดุที่มันเป็น พี วี ซี ก็ทุกทุกส่วนเป็นแบบแข็งโป๊กหมดนะยกเว้นตรงสายตรงนี้
อืม
เออมันจะทำได้แบบมีความ flexible นิดหน่อยให้ดูเป็นแบบเชือกของชุดมันอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
ซึ่งก็ก็เป็น detail เล็กๆแหละกิมมิคเล็กๆที่ทำให้มันดูแบบ ดูไม่แข็งมากไปแต่เนื่องจากความเป็น art toy มันก็มันก็ไม่ได้มีแบบ action อะไรมากเลยมันก็วางโชว์
ใช่
อืม
คือมันจะสวยต่อเมื่อมันวางหลาย ๆ ตัว
น่าเอาละ
<laughs> นี่คือนิยามของ
เออ
art toy
อ่ะก็จริงก็จริงเพราะว่าอันนี้ตัวมันก็ไม่ได้ใหญ่มากนะ
เออ แต่ว่าเวลาวางนี่คือต้องวางแบบห่างๆกัน
อืม อ่าก็
ให้มันดูแต่ละตัวตัวมันเด่นใช่ใช่
มีพื้นที่ของมันหน่อยอ่า
แต่ว่างานเรซินคือมันต้องอยู่รวมกันเป็นฝูงไงเพราะทุกตัวมันเป็นตัวละครที่เป็นเพื่อนกันอะ
อืม อ่าอ่าก็แล้วแต่ว่ามันเอาเรื่องไหนมาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเดี๋ยววนไปให้กล้องดูข้างหลังนิดนึง
เออเออใช่
นี่โคตรเท่อันนี้อ่านว่าอะไรนะ
Robot Destruct
จริงใช่ไหมจริงใช่ไหม
อ้าว ลองไป search Google ดู
โอเค อ่าแต่ว่าถึงมันจะเป็น พี วี ซี ทั้งหมดอ่ะมันก็ลงสีได้ดูเป็นโลหะอยู่นะใช่ไหมไอ้กระเป๋ามันข้างหลังอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ดูเป็นคอมเพรสเซอร์แอร์
อ่าถือเป็นคำชมแล้วกันโอเคกูถือเป็นคำชม
<laughs> อ่ะไปชิ้นต่อไป
โอเคครับ อ่ะต่อไปครับตัวที่สองตัวแรกชื่อซากุระตัวนี้ชื่อ
อืม
Gravity
มึงตั้งชื่อให้
ไม่ใช่ <laughs> ร้านร้านตั้งมาอยู่แล้วเออ
<laughs> อ๋อ
คืออันนี้มันเป็นธีมแบบอวกาศ astronaut อะไรเงี้ยเออ
เออ เฮ้ยตัวนี้ถ้าทางแพงกว่านะดูกล่องนะ
อ่าใช่
ใช่ป่ะกล่องอันเนี้ยดูดีเลยอะ
<laughs> เออแต่ว่าจริงๆตัวหลังๆที่มันออกมาใหม่มันเปลี่ยนเป็นกล่องนี้แล้วคืออันนี้มันออกมาก่อนในตัวแรกอ่ะ
อ๋อ
เออมันเป็นมันจะเป็นกล่องแบบอ่าอย่างนี้นะครับก็เป็นปริ้นปริ้นพับธรรมดาใช่ไหมอันนี้มันก็เก็บเปลี่ยนเป็นกล่องแข็ง
อืม อืม
อืม
คืออันเนี้ยไม่กล้าทิ้งกล่องอะถ้ามาแบบนี้นะ
เออเอออย่างนี้ต้องโชว์พร้อมกล่องนี่ครับมันก็เปิดแบบไฮโซนิดนึงอะนะอ่ะข้างนี้ว่ะ <laughs> ผิดผิด
<laughs> กูก็ว่ามึงหมุนทำไมวะ
<laughs> นี่อ่า
อ่า
ครับ
อันนี้ปั๊มสีทองโอ้โหขาวทอง
เออนี่ครับ Gravity Mix Mix ไอ เอ็กซ์ Unit สามสามสาม อืมชี้นี่แค่กล่องก็ดูดีมากแล้วว่ะ
แต่พอเปิดข้างในไม่ชอบเจ๊งเลยนะ
ชอบดิต้องชอบดินี่ลุ้นลุ้นอยู่
<laughs> เจ๊งเลยนะ
ชื่อโห
โอ้โห อันนี้คือดูพรีเมียมขึ้นมาเลยอะ
เชี่ย โหคุ้มว่ะคุ้มราคานี้คุ้มละ
ยังยังอย่าเพิ่งพูดรับบอกราคาดิอ่า
น่าเหรอ
ให้คนอื่นเขาดูก่อน โอ้โห
ฟิวเจอร์มาเลย
เฮ้ยอันนี้อันนี้เจ๋งมากอะ
เออ ก็เป็นธีม astronaut นะครับ ก็จะมีตัวนะครับมีฐานแล้วก็มีดาบหกอันเหมือนเดิม
ดาบหกเล่ม
เออดาบหกเล่ม
แต่พูดถึงนะมันชื่อนายอะไร Master นายไอแต่มีดาบหกเล่ม
Master Nine Eye เออ อันนี้กูไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ว่าทำไม
แหมไหนๆก็ไหนๆคอนเซปต์น่าจะเป็นเก้าไปเลย โอ้
Nine Eye ไงไม่ใช่ Nine ไม่ใช่ Nine Sword
โหไหนแล้วไหนอะไหนอะ
<laughs> อยู่ข้างในอยู่ข้างในเดี๋ยวเก็บอันนี้ไปด้วยคือแต่ละตัวอย่างที่บอกเนี่ยมันก็จะมีความแตกต่างของธีมไป
อืม
อันนี้ก็เป็นธีม astronaut ตัวเก่าก็จะเป็นธีมซากุระอะไรอย่างงี้ญี่ปุ่น ทีนี้ไอเนี้ยมันจะมีความพิเศษตรงไอตัวนี้ คือมันเปลี่ยนเป็นเปลี่ยนเสียบเข้าไปเป็นเหมือนหัวอะไรนะหมวกนักบินอวกาศ
อ๋ออ่าลองเสียบดู
อ่ามันต้องเอาอันนี้ออกมาก่อน เดี๋ยวนะ
อันนี้เสื้อมันถอดได้เลยเหรอ
ไม่ใช่ถอดเสื้อถอดแค่ซิปคืออันนี้มันจะเปลี่ยนได้นะครับเราต้องถอดซิปอันนี้ออกมา มันจะเป็นแบบแพ็ค แล้วก็เสียบอันนี้ใหม่กลับเข้าไป เดี๋ยวอ่ะเฉียงๆแล้วกัน อ่ามันก็จะกลายเป็นแบบอย่างนี้ <laughs> ซึ่งจริงๆอันนี้ก็ซื้อเพราะหมวกนะ
<laughs>
<laughs> แม่งเท่อะแบบแบบมีความแบบ future มีความแบบนักบินอวกาศแล้วก็นั่นนะมีเป็นนักดาบอีก
อืมแต่คือมันให้คนละ feel กันเลยนะเมื่อกี้ เมื่อกี้มันคือดูความเป็นญี่ปุ่นเป็น traditional ไปเลยแต่อันนี้คือมึงแม่งมาจาก future จริงๆอ่ะ
เออคือส่วนใหญ่มันจะเป็นแนวเนี้ยบๆแบบนี้มากกว่าตัวที่เขาทำออกมาอันนี้ไอตัวตัวซากุระเขาไป X กับ artist อีกคนที่ทำเป็นแนวแบบแนวอย่างนี้เลยอ่ะ
อ๋อ
อืม นี่
หัวนี้ คือสีมันสวยมากอะ
ใช่ไหม
ขาวแดงทอง
คือเมื่อเช้าก่อนที่เราจะถ่ายกันเนี่ย ตอนแรกมันออกแค่ตัวนี้มาใช่ไหมเมื่อเช้ากูก็เข้าไปดูเพื่อเช็คชื่อเช็คอะไรให้มันถูกต้องใช่ไหมแล้วเข้าเว็บไปปุ๊บแม่งออกสีดำมา
เออ เออ อ้าวได้เสีย
แม่งออกสีดำมาชื่อ Anti Gravity
<laughs> โอ้โห
กูก็กำลังคิดอยู่
คิดอีกแล้วคิดนานด้วย
คิดก่อนคิดก่อน นี่เดี๋ยวหมุน
อันนี้ก็มีภาษาญี่ปุ่นด้วยนะ อันนี้เดโทนา
Daytoner มันเป็นชื่อ artist หรอมั้งถ้าจำไม่ผิด
อ๋อ
เออ นี่เดี๋ยวหมุนให้กล้องดูรอบหนึ่ง
คือข้างหลังก็สวยมีคือทุกที่มันมี detail ให้มันเล่นอ่ะ
อืม แต่มันมันเป็น พี วี ซี แต่มันก็จะเป็น detail จากการ paint เข้าไปแทนใช่ไหม
ใช่ใช่
ถ้าเป็นเรซินมันก็จะเป็น detail จากการที่แบบปั้นขึ้นมาใหม่อีกส่วนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งอันนี้การลงสีก็มีผลสำคัญ เดี๋ยวอันพูดเจาะ detail นิดนึงแล้วกันเท่าที่หาได้นะครับ คืออย่างรองเท้าเนี่ยถ้าดูเข้าไปมันก็จะมีแบบอ่ะมันก็ทำร่องทำอะไรไว้นิดหน่อยให้มันให้มันไม่เรียบไปอ่ะให้มันแบบยังมี
อืม อืม
detail อยู่อะไรอย่างงี้รอยพับกางเกง รอยยับกางเกง รอยพับของเสื้อ มันก็เล่นเท่าที่
อืม
พี วี ซี มันจะเล่นได้แหละ
ใช่
แล้วก็เรื่องเรื่องอะไรนะ texture ความแบบความเป็นผิวด้านผิวมันก็ทำได้ดีชุด astronaut มันก็จะมีแบบเหมือนเป็นรูๆอะไรอย่างนี้หน่อยอ่ะเออก็เหมือนเป็น
เออ
compressor air ที่มึงบอก
อืมใช่
เออซึ่งมันก็ทำ detail ได้แบบเนี้ยบอะแล้วก็อ่ะ detail ของดาบที่เป็นส่วนเงาที่แตกต่างจากตัวแรก
ดูดีถือว่าคุ้ม
ดูดีครับ คุ้ม
ที่เฮียบอกว่าตัวนี้แพงกว่าโดนไปเท่าไหร่ตัวนี้
ตัวนี้น่าจะถ้าจำไม่ผิดนะ น่าจะสี่ปลายปลายคือไอ้ Master ไนน์ ไอ เนี่ยราคามันจะอยู่ตั้งแต่สี่จนถึงเจ็ดกว่ากว่า
อืม อืม
สี่พันถึงเจ็ดพันกว่ากว่าประมาณนี้ แล้วแต่รุ่นแล้วแต่เบอร์มันสำหรับตัวไซส์นี้นะถ้าเป็นตัวไซส์หนึ่งต่อหกก็จะประมาณแบบหมื่นห้าหมื่นหกอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เออเออ
พอๆกับเรซิน
เออ
พอเรซินตัวใหญ่เออ
ซึ่งมึงไม่ซื้อแน่ๆอันนั้นนั่นนั่นนั่นก็ตักตักตัก
ไม่ซื้อเพราะเพราะไม่มีที่ เอ้ยกูยังมีที่อยู่บนตู้นั่นนี่หว่า
<laughs>
ก็เดี๋ยวดูว่าจะมีอะไรมาอีกหรือเปล่า
แล้วอันนี้มีกี่ตัวในโลก
กูไม่แน่ใจแต่ว่าเมื่อกี้ที่ที่ดูดูในเว็บไอตัวสีดำอ่ะ
อืม
ที่เป็นที่กูบอกว่าเป็น anti gravity อ่ะมีสามร้อยสามสิบสามตัว
อืม โอ
ซึ่งกูว่าอัน้นี้ก็คงคล้ายๆกันแหละ เออน่าจะประมาณเดียวกัน คือว่าก็ไม่ได้ทำเยอะมาก
ซึ่ง หนึ่งตัวอยู่ตรงนี้แล้ว
อ่า
อ่า
แน่นอน แล้วก็จริงๆชุดมันน่ะทั้งเซตมันอ่ะ ที่เป็นตัวอื่นมันก็มีเป็นแบบสิบกว่าตัวแล้วอะอะไรเงี้ย
ฮะ สิบตัว
ใช่ ประมาณนะมันมีสีดำสีขาวสีแบบมีตัวที่มันทำ X กับ Adidas ด้วยเป็นสีน้ำเงิน
โอ้อันนี้ก็ถือว่าเจ๋งมากเลยนะเนี่ยไปเอ็กกับ Adidas
เออ เออเออแล้วเดี๋ยวเราขึ้นรูปให้นะครับผมกูเอาสองตัวพอก่อน เดี๋ยวไว้ดูในอนาคตว่าจะยังไงต่อครับผม โอเค ก็ประมาณนี้ครับกับ Master ไนน์ ไอ จาก Pure Art
อืม
ซึ่งก็ถือว่ามาป้ายยาท่านผู้ชมกันเล่นๆเออเปิดโลกอีกประเภทหนึ่งครับผมอ่ะเดี๋ยวก่อน
เปิดโลกเปิดโลก ก็เอานี้ออกอะ
เดี๋ยวก่อนจบเราวางเทียบให้มันแบบอยู่ระดับเดียวกันไว้หน่อยอ่ะก็ประมาณนี้เวลามาเทียบคู่กันเนาะเอาวางให้มันอยู่ระดับเดียวกัน
อืม ซึ่งความสูงทุกอย่างเนี่ยเหมือนกันหมดเลย
อ่าใช่ความสูงความสูงความกว้างอะไรเงี้ยเหมือนกันหมดซึ่งมันก็เป็นเอกลักษณ์ของไอ้ art toy แหละว่ามันจะทำแบบเป็นซีรีส์เนี้ยก็เปลี่ยนตัวเปลี่ยนหัวเปลี่ยนเสื้อไซส์ให้เท่ากันพอๆกัน
Art Toy เออ นี่มันก็ทำง่ายเลยดิ คือผลิตออกมาเหมือนกัน
อืม อืม
แล้วแค่ไปเปลี่ยนสีเอา
จริงๆก็ได้แหละอย่างนั้นอ่ะมึงก็ผลิตตัวต้นไว้ก่อนเยอะๆเลยฮะเออกูว่าเขาคงทำงั้นแหละ
เออ ก็คงทำอย่างนั้น <laughs> ถือว่าเจ็บแรก
เจ็บแรกแล้วก็คงมีเจ็บต่อไป
<laughs>
เหมือนงานเรซิน
และเฮียจะเบางานเรซินลงไหมเนี่ย ตีคู่ไปเลย
ก็เท่าที่ตังอำนวยแล้วกันนะเออ
อ๋ อ
ก็ไม่ได้รวยมากเอออันนี้ก็เอาจนตู้เต็มก่อนแล้วกันแล้วค่อยว่ากัน
แต่ตู้นี้คือจะไม่เอา art toy เลย
ตู้นี้ให้เรซินไป
อ๋อ โอเค จะไม่มารวมกันนะ
ประมาณนี้ครับผมขอบคุณมากที่ติดตามแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ
สวัสดีครับ